สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับที่รับชมช่องช่างเอ๋ทำได้ครับวันนี้ช่างเอ๋จะมา ไขความกระจ่างนะครับสำหรับคนที่ จะต้องการติด โซลาร์เซลล์นะครับเป็นระบบ ต่างๆนะครับซึ่งแบ่งออกมาเป็น สามระบบครับคือ off grid ก็คือ off grid 100%ก็คือ ไปอยู่ตามเถียงไร่เถียงนาครับไม่มีไฟฟ้าเข้า กับ ระบบอีกอันหนึ่งก็คือระบบ on grid นะครับ on grid ก็คือ เป็นระบบที่ไม่มีแบตเตอรี่ เป็นระบบ คล้ายๆกับ ภาษาพื้นบ้านก็คือเป็นระบบกาฝากนะครับซึ่งผลิตไฟ ที่ได้จากแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็เอาไปเชื่อมขนานกับการไฟฟ้านะครับเป็นระบบกาฝากระบบนี้ต้องขออนุญาตนะครับ อีกระบบหนึ่งก็คือระบบ hybrid off grid นะครับ hybrid off grid ก็คือเป็นระบบ เอาจุดด้อยทั้งสองอย่างนะครับมารวมกันนะครับคือ เป็นระบบ ที่ใช้จากแหล่งของ การไฟฟ้าส่วนหนึ่งนะครับซึ่งถ้าแบตหมดก็จะดึงการไฟฟ้านะครับแล้วก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์ โดยตรงแล้วก็ ใช้แบตเตอรี่นะครับในการ backup ช่วงเวลาตอนเย็นนะครับหรือว่าช่วงเวลาแดดนะครับ ก็แตกต่างนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกทั้ง2ระบบกันนะครับว่า ระบบที่นิยมกันจริงๆในตอนนี้นะครับกำลังมีกระแส เยอะมากนะครับในช่วง พลังงานที่แพงนะครับ จะมาเจาะจงให้คือระบบ hybrid off grid กับระบบ on grid นะครับ ซึ่งอย่างไหนน่าลงทุนมากนะครับ เอาระบบแรกก่อนนะครับระบบ on grid นะครับ ระบบ on grid นะครับ เรา จะใช้ไฟ เท่าไหร่ก็ได้นะครับ เพราะว่าไฟหลักๆก็คือใช้จากการไฟฟ้านะครับ แต่ว่า ไฟส่วนหนึ่งนะครับ จะได้มาจากไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับกับเครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับ สมมติว่าแดดวันนี้นะครับช่วงเช้าผลิตได้800 วัตต์นะครับ เครื่องก็จะจ่ายแค่800 วัตต์ ส่วน ไฟที่เกินนะครับเขาจะดึงการไฟฟ้าเข้ามา ชดเชยอย่างเช่น ว่าสมมติว่ากิน1,000 วัตต์นะครับโซลาร์เซลล์ผลิตได้800 วัตต์นะครับเขาดึงโซลาร์เซลล์800 วัตต์อีก200 วัตต์นะครับ200 วัตต์เขาก็จะดึง จากการไฟฟ้าเข้ามาร่วมนะครับระบบ on grid นะครับซึ่งเป็นระบบที่ต้องมีระบบกันย้อนนะครับใน ทำไมถึงมีระบบกันย้อนว่าเพราะว่า เมื่อแผงโซลาร์เซลล์นะครับหรืออินเวอร์เตอร์นะครับผลิต ตอนที่เรายังไม่ได้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเขาจะผลิต ตาม แสงแดดนะครับอย่างเช่น 5,000 วัตต์ 6,000 วัตต์เขาก็จะผลิต 5,000 6,000 วัตต์นะครับถ้าไม่มีระบบกันย้อนนะครับ หรือ Zero Export นะครับ Zero Export นะครับถ้าเราไม่มีระบบนี้ก็คือ เขาจะย้อนไปการไฟฟ้านะครับทำให้การไฟฟ้าใน มิเตอร์หมุนกลับคืนเลยทีเดียวนะครับวิธีแก้ก็คือใช้ Zero Export นะครับในการ กันย้อนนะครับกันย้อนไม่ให้ มีกระแสไฟฟ้า ไปทำให้ระบบการไฟฟ้ามีปัญหานะครับซึ่งการไฟฟ้านี่จะไม่ค่อยยอมนะครับต้องไปขออนุญาตนะครับระบบนี้ยุ่งยากเหลือเกิน ขอทั้ง3หน่วยงานครับกระทรวงพลังงานการไฟฟ้าแล้วก็ เทศบาลหรืออบตนะครับ FC ระบบ on grid นะครับจะไม่มีแบตเตอรี่นะครับแต่ว่าถ้ารุ่นใหม่ๆมาก็จะมีแบตเตอรี่ backup เหมือนกันนะครับเราพูดถึง on grid ที่ใช้ทั่วไปนะครับก็คือ เขาจะไม่มีแบตเตอรี่นะครับประมาณต้นทุนนี่ถูกนะครับต้นทุนจะถูกกว่าระบบ hybrid off grid ซึ่งมี แบตเตอรี่ในการ backup นะครับ อย่างเช่น ส่วนใหญ่นี้ครับที่เราติดตั้งนะครับ ค่าช่างก็จะ ค่อนข้างจะแพงนะครับเผลอๆอาจจะเกือบครึ่งหนึ่งของ ที่เราไปซื้อเลยนะครับช่างอีก็เลยแนะนำให้ FC ทุกท่านได้เรียนรู้นะครับวิธีการ ต่อนะครับหรือไม่เข้าใจก็สอบถามได้นะครับสำหรับระบบ on grid นะครับซึ่งเป็นระบบที่ต้นทุนถูกที่สุด คืนทุน เยอะที่สุดหรือไม่นะครับเราไปฟังระบบ hybrid off grid กันก่อนที่จะ เชื่อว่า on grid นี่ดีกว่ายังไงนะครับ หรือไม่ดีนะครับ อันนี้ที่เห็นนี่ครับเป็นระบบ hybrid off grid นะครับ hybrid off grid ก็คือ จะสังเกตดูก็จะมี ไฟของการไฟฟ้าเข้ามาแต่ตอนนี้ไม่ดึงนะครับตอนนี้ เครื่องตัวนี้นะครับดึงจากแผงแล้วดึงจากแผงนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ชาร์จลงแบตนะครับเนี่ย ครับ ที่เหลือชาร์จลงแบต เพราะว่าตอนนี้ครับแดดก็อยู่ประมาณ2 โมงเช้าก็ 1,400 วัตต์นะครับมา 1,400 กว่าวัตต์เพราะว่าตัวนี้เป็นระบบ hybrid off grid 5.5 กิโลวัตต์นะครับใช้แบตลิเธียม 400 แอมป์นะครับ เขาจะทำงาน ถ้าเทียบกับระบบ on grid ก็คือ จะดีกว่าตอนกลางวันนี้จะเห็นผลเลยเพราะว่า แม้แดดจะหุบนะครับแดดจะหุบแดดไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็สามารถจ่ายพลังงานได้เต็มที่นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีแดดนะครับหรือโหลดเกินดึงกระแสเยอะนะครับเขาจะดึงพลังงานจาก แบตเตอรี่นะครับที่ ได้จากการเหลือนะครับเหลือทิ้งนะครับแต่ถ้าเป็น on grid นี้เขาจะ เหลือทิ้ง ก็คือ เสียดายนะครับ แต่ hybrid off grid นะครับเขาจะ ผลิตไฟเกินนะครับแทนที่จะย้อนไปหม้อมิเตอร์นะครับเขาจะ ชาร์จลงแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับหรือแบตเตอรี่น้ำนะครับ ทำให้พลังงานเนี่ยไม่สูญเสียนะครับ ตอนที่แดดหุบนะครับข้อแตกต่างนะครับ on grid จะผลิตไฟได้น้อยหรือไม่ได้เลย แต่ว่าระบบ hybrid off grid นะครับสามารถชดเชยไฟได้โดยการดึงจากแบตเตอรี่เอามาใช้นะครับ ส่วนช่วงเวลา ตอนเย็นนะครับ on grid ล่มเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีแดด แต่ระบบ hybrid off grid ก็คือจะดึงพลังงานที่เหลือนะครับ ในการชาร์จในการใช้งานแต่ละ วันนะครับ ตอนกลางวันนะครับเขาจะเก็บ พลังงานลงแบตเตอรี่นะครับ ดึงมาใช้นะครับใน ของบ้านช่างเอ๋นะครับ ก็จะดึงมานะครับ ช่วงนี้ใช้ไฟเยอะก็จะเหลือประมาณเที่ยงคืนบางวันก็ 24 ชั่วโมงนะครับ ไม่ได้ใช้ไฟหลวงเลยนะครับ สังเกตดูครับว่า ดูที่โหลดตอนนี้นะครับ ตอนนี้โหลดกินอยู่ที่1,200 วัตต์นะครับ ตอนนี้ร้าน ขายกับข้าวยังไม่เปิดยังไม่ได้ เสียบเครื่อง ทำน้ำอุ่นหรือหม้อหุงข้าวนะครับ แต่ว่าโซลาร์เซลล์ผลิตได้ 1,400 วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้น เขาจะต่างกันอยู่ที่ 200 วัตต์นะครับตัวนี้เขาก็จะมี กระแสไปชาร์จลงแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับสังเกตดูครับจะมีลูกศร เอาไปชาร์จลงแบตนะครับแต่ถ้าเป็นระบบ on grid นะครับ ตัวนี้ ที่ห่างกัน 200 วัตต์นะครับ ตัวนี้จะ ถูก ย้อนไปการไฟฟ้านะครับ แต่ถ้ามีระบบการย้อนก็คือ เขาจะสั่งให้อินเวอร์เตอร์ ผลิตได้แค่ ไม่เกิน 1,200 วัตต์นะครับ ไม่เกิน 1,200 วัตต์ จากโหลดที่กินนะครับ เผลอๆนี่อาจจะไม่ถึงนะครับ เพราะว่า มิเตอร์ก็จะมีการ มิเตอร์การไฟฟ้าก็จะมีการหน่วงหมุน ทีละเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าการไฟฟ้ามาตรวจสอบนี่เขาจะรู้เลยนะครับ เพราะว่า จะรู้เลยเขาจับกระแสเขารู้เลยครับ บ้านข้างหลังกินไฟเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่ติด on แอบนะครับ <laughs> ติดแบบแอบกิดนะครับทุกท่าน ต่างกันจริงๆครับและข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือระบบ hybrid off grid นะครับ ไม่ต้องขออนุญาตการไฟฟ้านะครับ ก็เหมือนกับเราดึงการไฟฟ้ามาผ่าน อินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ก็คือโหลดชนิดหนึ่ง อย่างเช่นเป็นโหลดทีวีหรือเป็นแอร์ก็ได้นะครับ แต่ว่า ตัวนี้สามารถแปลงไฟได้แปลงไฟไปเลี้ยงอุปกรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นการเลือก ระบบ hybrid off grid นะคือโหลดของบ้านเราเท่าไหร่นะครับอย่างเช่น 5,500 วัตต์นะครับเพราะฉะนั้น peak สูงสุดของเรานะครับ ใช้งานปกติอย่าให้เกิน 5,500 วัตต์นะครับ นะครับข้อแตกต่างนะครับ แต่ว่าระบบ on grid นี่ ไม่สนนะครับ สมมติว่าเราใช้ on grid แค่1,000วัตต์นะครับ ก็จะผลิตแค่1,000วัตต์นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะดึงการไฟฟ้ามานะครับ แต่ hybrid off grid นะครับ จะผ่าน อินเวอร์เตอร์100%นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างจะผ่านอินเวอร์เตอร์100%ยกเว้นว่าแบตเตอรี่หมดแบตไม่มีนะครับ เขาจะบายพาสโดยมี ATS ในตัวนะครับ ผ่านรีเลย์ตัวหนึ่ง ไปสับสวิตช์ให้ การไฟฟ้ายิงตรงไปเข้าโหลดนะครับ พวกนี้ก็จะใช้ได้ ประมาณไม่เกิน 25 แอมป์นะครับ 25 แอมป์สำหรับระบบ hybrid off grid 5.5 กิโลวัตต์นะครับ FC ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่างเอ๋ทำได้นะครับ วันนี้มาสอนวิธีการเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการเลือกใช้อินเวอร์เตอร์ hybrid off grid กับระบบ on grid ครับผม